วิถีความเป็นอยู่นะครับของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับว่า เกษตรกรซึ่งนะครับซึ่งเกษตรกรที่เราพาไปดูก็คือเป็นชุมชนที่ดูแลป่านะครับดูแลป่า
ครับ วิธีการเช็ค ว่า กลุ่มปลาพลวงหินนะครับหรือกลุ่มปลาเวียนนะครับว่ามันปลามีความพร้อม็นะครับของเซลล์สืบพันธุ์
นะครับประมาณสี่พันกว่าไร่นะครับซึ่งป่าตัวนี้นะครับก็จะให้ก คือเป็นแหล่งน้ำนะครับเป็นแหล่งน้ำสำคัญของ
มากน้อยขนาดไหนนะครับก็คือ
ชุมชนนะครับซึ่งทำให้ชุมชนเองก็
นอกจากเราจะดูสีตัวนะครับคือปลาพวกนี้เวลาพร้อม
นอกจากมีป่ามีน้ำนะครับชุมชนก็ยัง ประกอบ
ที่จะ
ให้ความร่วมมือนะครับเกี่ยวข้องกับการดูแลตัวสัตว์น้ำนะครับโดยเฉพาะกลุ่มปลาภูเขานะครับซึ่ง
สืบพันธุ์นะครับผสมพันธุ์วางไข่นะครับตัวตัวเนี่ยจะเป็นสีออกคล้ำๆนะครับ ก้ำกึ่งจะเป็นสีดำนิดนึง
ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งครับเป็นชุมชนตัวอย่างนะครับที่ที่น่าจะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับอันนี้ก็เป็นวังปลาของ
นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าถ้าเราดูจากลักษณะของท้องนะครับถ้าเกิดเราจับรูปดูนะครับ ท้องจะนิ่มๆนะครับ
เกษตรกรนะครับในพื้นที่อำเภอปัวนะครับ
แล้วก็ ตัว
ว่า
ด้านข้างท้องนะครับก็คือจะปูมขึ้นมานะครับลักษณะคล้ายๆกับกลุ่มปลาเวียนทั้งหมดนะครับ
เขาดูแลค่อนข้างจะดีนะครับก็มีลูกพันธุ์ปลานะครับออกมาให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับผมซึ่งแค่คุณรักษาป่านะครับป่าก็จะมีน้ำน้ำก็จะสุดท้ายก็มีปลาแล้วก็มีวังปลานะครับซึ่ง ผลผลิตที่ได้คือลูกพันธุ์ปลานะครับซึ่งเกษตรกรก็สามารถที่จะจับนำมาลงในบ่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นหอยนะครับหอยก้นแหลมหรือว่าหอยเหล็กจานนะครับซึ่งก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับตัวหอยชนิดนี้นะครับก็มันเป็นตัวบ่งชี้ถึงความ สะอาดของน้ำนะครับผมโดยสภาพแวดล้อมนะครับของของ ที่เขาตั้งที่อาศัยนะครับก็คือตั้งบ้านเรือนต่างๆนะครับก็จะอยู่ตาม เนินเขานะครับเนื่องจากว่า พื้นสภาพพื้นที่โดยรวมของพื้นที่ครับมันเป็นมีแต่ภูเขานะครับงั้นรูปแบบการตั้งบ้านเรือนของชุมชนก็จะต้องตั้งอยู่ติดกับริมถนนนะครับก็ซึ่งมีบ้านพักนะครับให้ ท่านที่สนใจนะครับเข้าไป ชมบรรยากาศนะครับก็สามารถเข้าไปพักได้นะครับในพื้นที่เลยถนนหมายเลขสามไปประมาณสักหกกิโลเมตรนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับมี ห้องพักให้นะครับก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมก็แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือบรรยากาศนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวก็โอ้โหครับอุณหภูมิก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบสิบองศาเซลเซียสนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะครับที่ชุมชนเขาจะทำให้พวกเราโชว์นะครับให้ให้โชว์ให้พวกเราดูนะครับก็คือ เป็นหลามนะครับมันจะมีทั้งหลามปลาแล้วหลามปูนะครับอันนี้ไม่ใช่ปูนาครับมันเป็นปูผานะครับเป็นหลามปูผานะครับแล้วก็ หลามปลาจาดนะครับแล้วก็ เป็นหลามพวกปลาปีกนะครับพวกปลาจาดซึ่งเป็นปลาที่อยู่ในในวังปลาที่ชุมชนเขาดูแลไว้นะครับพอแขกไปใครมาเขาก็เอามา เลี้ยงนะครับให้เอามา ทดลองทำเมนูอาหารให้กับแขกได้รับประทานดูนะครับเป็นอาหารป่าครับก็โอเคครับรสชาติก็ แปลกดีนะครับผมก็ส่วนผักก็ใช้ให้ผัก ที่มันมีอยู่ในในพื้นที่นั้นนะครับอย่างเช่นพวกผักกูดส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักกูดนะครับก็คือมันหาง่ายนะครับ พูดง่ายคือชุมชนแค่ดูแลป่านะครับป่าก็จะให้อาหารแก่ กลุ่มเกษตรกรนะครับผม องค์ประกอบเครื่องปรุงครับท่านก็ดูเองแล้วกันนะครับว่ามันก็มีอะไรบ้างซึ่งผมเองก็อาจจะไม่ค่อยจะสันทัดสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับพูดเรื่องของอาหารนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าถ้าเกิดหลังจากที่เขา เอาพวกเครื่องปรุงปลาอะไรเข้าไปในตัวกระบอกไม้ไผ่นะครับซึ่งไผ่ตัวนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดครับน่าจะเป็น ไผ่ลวกนะครับแต่ว่าการเลือกนะครับการเลือกไผ่เอามา เอามาทำตัวเมนูอาหารครับต้องเลือกไผ่อ่อนๆนะครับซึ่งไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นไผ่ลวกหรือเปล่านะครับแต่ว่าซึ่งมันมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็ ปกตินะครับชุมชนก็บอกว่ามันสามารถที่จะใช้ในการกรอกกรอกเป็นน้ำดื่มได้นะครับเอาไปต้มน้ำสำหรับเราเดินออกป่าก็เอาไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ ต้มน้ำฆ่าเชื้อทีหนึ่งนะครับ ก็ คุณลุงแกก็สาธิตนะครับสาธิตวิธีการ ทำเมนูอาหารให้เราได้ทดลองชิมดูนะครับก็ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นเมนูอาหารป่านะครับซึ่งบางทีบางท่านเข้าไปเยี่ยมชมครับก็ สามารถที่จะให้เกษตรกรเขาทำให้เราดูได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องแจ้งก่อนล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับไอ้เรื่องของปลาเรื่องของไม้ไผ่มันต้องไปหาก่อนล่วงหน้านะครับอพอเขา
วางเลยป่ะสองอันเนี้ย
เอาปลาเอาปูใส่ในตัวกระบอกไม้ไผ่นะครับคือแยกระหว่างกระบอกกระบอกหนึ่งปูกระบอกหนึ่งปลานะครับแล้วก็เขาจะเอามา ทำเป็น เหมือนเอามา เผาไฟครับเผาเหมือนคล้ายข้าวหลามนะครับอีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวมันก็จะเดือดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทานได้นะครับซึ่งรสชาติก็ ก็แปลกดีนะครับก็เชิญชวนนะครับทุกท่านที่มา เยี่ยมชมถนนหมายเลขสามนะครับก็เลยออกมาประมาณสักห้ากิโลเมตรนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับให้บริการนะเป็นร้านอาหาร
ใส่เลยป่ะฮะ เนี่ยเหมือนเผาเนี่ยเหมือนเผาเต้นนั่นน่ะเอาแค่เมฆไว้
เมนูก็คล้ายๆเป็นเมนูของชุมชนเองนะครับเป็นเป็นเป็นเมนูที่ชุมชนเขา ออกแบบดีไซน์มานะครับ ส่วนวัตถุดิบก็ขึ้นกับฤดูกาลนะครับ แต่ก็ ส่วนใหญ่ท่านก็สั่งได้ครับเพราะว่า คนที่มา มาทำกุ๊กนะครับก็คือเป็นเป็นน้องที่อยู่ทาง ภาคกลางครับที่เข้ามาทำกุ๊ก เป็นกุ๊กให้ครับในการปรุงอาหารให้นะครับผม ก็ร้านก็เปิดตลอดนะครับเปิดตลอดยิ่งช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้านะครับก็ มีบริการหลากหลายเมนูนะครับท่านก็สั่งได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม ซึ่งเมนูอาหารส่วนใหญ่นะครับ ทางเราเองก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเขาใช้วัตถุดิบนะครับที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นปูผานะครับเรื่องของปลาก็จะ ให้ชุมชนเขาพยายามเอาปลาที่มันมีอยู่อยู่ในพื้นที่เรานี่นะครับในการมาปรุงอาหารให้กับเกษตรกร ผมยกตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มปลาจาดนะครับก็คือเอาปลาจาดมาทอดกระเทียมนะครับก็โอเคครับรสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับแต่ว่าจะหากินยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านอาจจะต้องเคยมาพักก่อนนะครับแล้วก็อาจจะต้องสั่งสั่งออเดอร์ก่อนล่วงหน้านะครับซึ่งซึ่งเกษตรกรเขาก็จะไปจับแล้วก็มาเตรียมไว้ให้เรารับประทานนะครับผม ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็นออกแนวบ้านๆนะครับใครที่เบื่อนะครับเบื่อเมืองกรุงนะครับก็อาจจะลงมาพักผ่อนครับพักอากาศยามเช้านะครับก็ เป็นบ้านๆนะครับก็ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับคนที่มาพักก็ส่วนใหญ่ก็ ตอนเย็นก็นั่งทานข้าวนั่งอะไรไปดูป่าไม้ครับดูป่าดูเมฆหมอกไปนะครับ อพอดีวันนี้เรามาก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับการบวชป่าปล่อยปลานะครับ ชุมชนก็ตื่นแต่เช้านะครับในการทำอาหารก็คือเป็นข้าวเหนียวนะครับกับหมูปิ้งนะครับไปแจกแขกนะครับ ก็กิจกรรมก็จะมีการปล่อยทุกปีนะครับปล่อยปลาปล่อยปลาคืนสู่ลำน้ำนะครับซึ่งทางทาง ทางนี้ครับก็เรียกว่าการบวชบวชป่าปล่อยปลาเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปล่อยไปในแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลานะครับพอมันโตมาเดี๋ยวมันก็ออกลูกออกหลานนะครับชุมชนก็ เอามาใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นการทำงานร่วมกันในหลายหน่วยงานนะครับทั้งภาคเอกชนนะครับแล้วก็ ส่วนราชการในระดับพื้นที่นะครับก็คือทุกคนก็จะมาร่วมกันทำนะครับ ร่วมกันปลูกป่านะครับซึ่ง ปกติกิจกรรมนี้ก็ทำกันทุกปีนะครับซึ่งการได้พบปะแลกเปลี่ยนนะครับ เสวนากันใน ในชุมชนนะครับก็จะทำให้รูปแบบการบริหารจัดการทรัพยากรที่เกี่ยวข้องนะครับที่มันอย่างเช่นพวกปลานะครับพวกป่าไม้เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่า
ครับ วิธีการเช็คว่า
ทุกคนรับรู้นะครับรับรู้แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับก็
กลุ่มปลาพลวงหินนะครับหรือกลุ่มปลาเวียนนะครับว่ามันปลามีความพร้อมนะครับของเซลล์สืบพันธุ์
มันทำให้กิจกรรมต่างๆนะครับมันดำเนินการ
มากน้อยขนาดไหนนะครับก็คือ
ได้โดยง่ายนะครับโดยที่ไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายนะครับซึ่ง
นอกจากเราจะดูสีตัวนะครับคือปลาพวกนี้เวลาพร้อม
จุดนี้นะครับคือเกษตรกรแล้วก็ส่วนราชการมันต้องมีความจำเป็นนะครับที่อย่างน้อยก็คือ
ที่จะ สืบพันธุ์นะครับผสมพันธุ์วางไข่นะครับตัวตัวเนี่ยจะเป็นสีออกคล้ำๆนะครับ
อาจจะต้องมานั่งทำความเข้าใจนะครับซึ่งถ้าให้เฉพาะผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวก็อาจจะไม่ทั่วถึงสักเท่าไหร่นักนะครับผม
ก้ำกึ่งจะเป็นสีดำนิดหนึ่ง นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าถ้าเราดูจากลักษณะของท้องนะครับถ้าเกิดเราจับลูบดูนะครับท้องจะนิ่มๆนะครับแล้วก็ตัว
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ด้านข้างท้องนะครับก็คือจะอูมขึ้นมานะครับลักษณะคล้ายๆกับกลุ่มปลาเวียน